ศึกครั้งนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนไร้ความสามารถ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับพบกับผมอีกครั้งนะครับ R9U ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่า Veres เพิ่งโดน nerf ไปใหม่ๆเลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่า เราจะเล่นไหวไหมนะอันนี้เดี๋ยวเรา ขโมย set item มาใช้ก่อนปึ๊บโอเคเดี๋ยวให้เครดิตหน้าปกคลิปนะครับผมขออนุญาตด้วยนะ ขออนุญาตขโมย set item มาใช้ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่นะครับผมแนะนำที่นี่เลยมารูช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ให้บริการทุกวันเวลาเที่ยงถึง 4 ทุ่มนะครับผมและที่สำคัญก็คือร้านนี้รับเติม RoV ทั้ง Mail Pass และระบบ Open ID การันตีความปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทเปิดมานานกว่า 4 ปี โปรโมชั่น 280 บาทได้ถึง 404 คูปอง โปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้คุ้มกว่าเติมเองแน่นอนผมจะทิ้งลิงก์เพจและลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับไปชมคลิปกัน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
ก็เข้าสู่เกมกันเลยนะผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปลุย ก็ที่ผมไม่เอาที่1ถึงที่3อันนี้เป็นเพราะว่าเขาเล่นเป็น Veres สายโรมมิ่งนะผมเลยเอาที่4มาเป็น Veres สาย offlane มาดูกันดีกว่าว่าเราจะเล่นไหวไหม เราก็เจอยีน่าโลตันซะด้วยสิ
ถ้ากล้าก็เข้ามา
แต่ยีน่าเขาเอาพลังแฝงแปลกๆมานะ เฮ้ยเขาใส่แล้วเอาดิ เรียบร้อย เราเนี่ยเรียบร้อยเลยยีน่าเป็นตัวที่กด Veres ได้นะ ต้องดูเขาจะกดเราได้หรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่เชิงคนด้วยนะครับผม พุ่งเข้ามา
หลบไปแม่จะเดิน
เดาง่าย อ้อยอยู่ตรงนี้อ้อยจะตายละ โอ้สตันไม่โดน ถ้าสตันโดนนะตายไปแล้ว ยีน่าฟิกพร้อมเรานะผมอีก110กว่าวินะ ไม่ต้องไปดูเวลาก็ได้ครับถ้าเกิดเขาฟิกพร้อมเราก็ดูที่ฟิกเราเนี่ยแหละง่ายดิ
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
สวย ป่ากับ mage เราก็ไปลุมสกรรมทางด้านของคลิกซี่มาได้นะผมเลนล่างแล้วก็ได้อารัมมาอีก1ตัวนะ ก็เรียกได้ว่าเราก็ยืนเลนสบายด้วย ทั้ง3เลนเราตอนนี้ก็ดูดีนะครับผม
มาวัดกันหน่อยสิ
เราจะลองกดเขาในป้อมดูนะเอ้ยเดี๋ยวจะแย่งเหรอเข้ามาดิ รวบไป เรียบร้อย <laughs> จะลองกดดันดูนะครับผมว่าเราจะไหวไหม แต่จริงๆการทำแบบนี้มันค่อนข้างเสียเวลานะเราไปเล่นกับเพื่อนน่าจะดีกว่า แต่มาทดสอบฮีโร่ไง ลุยเลยดีกว่าครับผม
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
ปาดไป เคลียร์ creep ไม่ต้องใช้ skill นะครับผม ชิวๆเลย ยืนตีเฉยก็ได้ ปุ๊บ โอเค ดูเหมือนว่า skill 2เราจะจ่ายได้ช้าลงมากเลย
An enemy has been defeated. สู้ข้าไม่ได้เหรอ
ไอตอนที่เรา ulti ไปเนี่ย เหมือนว่าเราจะต้องเผื่อเวลานิดนึงนะในการกด skill เกมนี้ผมว่าน่าจะมีการจ่าย skill 2ไม่ออกหลายช็อตแน่เลย
หลบไปแม่จะเดิน
ยีน่าตัวนี้เล่นไม่เท่าไหร่นะ จากที่มองดู อย่าว่านี่มัน rank คอนต้นนะ ประมาณ 19-20 ดาว
ถ้ากล้า เข้ามา
มึน อันนี้มึน อันนี้มึนจริง <laughs> ย่ำนะเผื่อไม่ตาย มึนแล้วเนี่ย เขาดูเล่นมึนๆนะ อันนี้ผมขอดัดแปลง set item หน่อยนะ ผมออก Knight's Plate มาชิ้นนึงนะ ในการกันพวกตัว burst ต้นเกมนะครับผม อย่างยีน่าแล้วก็อ้อยนะ ไอเทมนี้ก็ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะผมสำหรับ offlane นะ สาย fighter ที่กึ่งแทงอะ Knight's Plate นี่ถือว่าเป็นไอเทมสำคัญนะผมเวลาชนเลนกับพวกลิงแพนด้าหรือว่ายีน่าอะไรพวกเนี้ยที่เป็นตัว
มาวัดกันหน่อยสิ
burst นะครับผม Knight's Plate ค่อนข้างสำคัญ มันสามารถกัน damage ได้ค่อนข้างดีนะครับผม และเวลาโดน gank เนี่ย ก็ 2-1 กับตัวกายภาพได้นะ แต่ถ้าเกิดมี mage อีกตัวหนึ่งเราก็ไม่ไหวนะ 3-1 ไม่ไหว
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ กลิ่นของชัยชนะ
creep บนนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะผม
หลบไปแม่จะเดิน
ยังไม่4 นาทีเราก็ปล่อย creep ชนป้อมแป๊บหนึ่งได้ มาแท็กกลางได้อยู่
ของเรา
โอเค ป่าเป็นไรให้นะผม แต่เขามาตีป้อมทำไม ดูเลือดป้อมไม่ลดเลย
สู้ข้าไม่ได้หรอก
<laughs> ผมว่าเอาเวลามาตีป้อมเนี่ย ไปเดินดีกว่านะ buff แดงเขาเกิดแล้วนะครับผม อ้อยออกขวานมาเว้ย กลัวเจ้าแบ็คแน่เลย เหมือนยีน่าเขาจะเล่นเชิงแล้วนะครับผม เหมือนว่าจะไม่กล้าเล่นแล้ว หรือเปล่าเนี่ย
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
โอเค เดี๋ยวรอโดนใส่ในพวกนี้
แนวป้องกันศัตรูหายไป
กดดันเล่นๆไปนะ ปึ๊บ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
จ่ายช้ามาก ปกติเวเลสนี่มันจะแบบโดดปุ๊บ 2-1 ได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะเป็นการซื้อพวก skill พวก flicker ได้ง่ายนะสำหรับตัวขาตายที่เวเลสโดดใส่
มาวัดกันหน่อยสิ
แต่ patch นี้ก็น่าจะมีเวลาให้เขา flick หนี
An enemy has been defeated. Ultimate. ได้แค่นี้เหรอ
2-1 มาปุ๊บ ตาย เอ้ย มาไม่รอดหรอกน้อง เอ้า ตีลมเฉย อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งหนี มานี่ มานี่ เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดเดินเดินแล้วใส่ skill เนี่ย มันก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ skill 3แล้วแบบว่า 3-2-1 อ่ะ combo เวเลสอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ
อยากชนะเหรอ
จ่ายได้ช้าลงนะ
ฝันไปเถอะ
Impact ในตัวมันค่อนข้างหายไปเยอะเลยนะ ผมว่า
กลิ่นของชัยชนะ
หลาวป้อมมา อ้อยน่าจะ timing แดงหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower.
ยีน่าต้องเดินกันมานะผม ปั๊บ
หลบไปแม่จะเดิน
นั่นไงกูจ่ายไม่ออกจริงด้วย <laughs> กด skill 2ไม่ออก
Ultimate.
จากปกติแล้วที่มันจะแบบว่า3 2 1ได้เลยนะกลายเป็นว่า skill 2 เนี่ยออกได้ช้าลงมากนะ
เข้ามา
บึ๊บตายไป มีตัวอะไรมาไหม อ้อยน่าจะมาโอ้คิกซี่มาด้วยปึ๊บ ปั่นโดด2โอเค <laughs> ที่ดูดเลือดไม่ขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าคิกซี่มันเอาพลังแฝงโล่มานะ ปั่นโดนโล่เต็มๆเลยเลือดไม่เด้งสักหยดเลย อือ คิกซี่จ่ายเราแป๊บเดียว 2,000 นะ โคตรแรง รู้สึกว่าเราต้องปรับเปลี่ยน set item ของคนคนนี้หน่อยนะ น่าจะต้องออกทอยเร็วขึ้น ของเขาจะไปออกทอยชิ้นที่ 5นะครับผม
อย่ามัวลีลามาจบเรื่องนี้กัน
เราก็อาจจะดาบแดงไปไว้อีกชิ้นหนึ่งแทนออกทอยมาก่อนเอามายืนค้ำไฟก่อน แต่โดยรวมแล้วก็เป็น set item ของเขานะผมก็จะให้ เครดิตเขานะครับผม
ได้แค่นี้เหรอ
แต่โดยรวมแล้ว
สนามรบ ก็เหมือนบ้าน
เรื่อง rune เรื่องเซตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะ
กลิ่นของชัยชนะ
เวเลสท็อปเซิร์ฟ แต่หยิบของคนไหนผมก็จะเอาให้คนนั้นนะผมเครดิต เซต item โดดใส่ไปปุ๊บ 2 1
หลบไปแม่จะเดิน
เดินถอยมาก่อนรอแบบ cooldown skill นะผม skill 1ใส่ไป flicker นี่ไง
พลังมัง
ปั่นไม่โดนว่ะแต่เขาก็ไม่น่ารอดหรอก เจ็บละ ไอ้ warp มีเสียง warp เรียบร้อย <laughs> warp เฉยเลย ไหวปะวะเนี่ยยังไม่มีกันเวทเลย
มาวัดกันหน่อยสิ
ฮันแน่ฮันแน่ อันนี้ก็เป็นการ solo rank นะผมใน rank con 19 ดาวนะ โอเคเขาออกทอยก่อนเด้อ เซต item เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะรีด damage ไวกว่าเรานะครับผม
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ถ้าเกิดเขาออกเป็นดาบแดงนะใช่เขาออกเป็นดาบแดงเซต item ของเขานะแต่เกมนี้ damage เวทค่อนข้างหนักอะผมว่าถ้าเกิดเป็นเขามาเล่นเนี่ย เขาอาจจะออกทอยเหมือนผมนะ เพราะว่ามีทั้งอารัมทั้ง เจ้า ไม่โดนว่ะ โหซินโดด save เลย เพราะว่ามีเจ้าทั้งเอ้ยเจ้าทั้งอะไรนะ มีทั้งเจ้าอารัมแล้วก็คิกซี่นะ damage เวท2ตัวเนี่ยเขาน่าจะออกทอยเหมือนกัน
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
5-1-0และสกอร์
Team has destroyed a tower.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เข้าขวาน่าจะเกี่ยวดูดเลือดเล่นๆได้อยู่
ถ้ากล้าก็เข้ามา
ขออนุญาตเกี่ยวเคลียร์ creep ไปเลยนะครับผม เขาจะหิว creep ตัวนี้ไหมนะ เดี๋ยวเดินอ้อมเอานะครับจังหวะนี้ เขาเห็นเรานะแต่ไม่รู้ว่า
อยากชนะเหรอได้แค่นี้เหรอ
เอลสูจะหนีไหม นั่นไง <laughs> กูจ่าย skill 2ไม่ออก มันต้องรอชะงักนิดนึงครับ
กลิ่นของชัยชนะ
แต่ผมโดยรวมผมว่าเล่นได้เหมือนเดิมแหละเอ้า เอลสูจ่าย
มาวัดกันหน่อยสิ
flick ด้วยนะมัน เอ้า ulti ไม่โดน ไม่แต่ได้อยู่ flicker เอ้าทำอะไรกูนะ <laughs> เล่นอย่างรั่วเลยขออภัยด้วยฮะ รั่วทีรั่วยาวเลย skill 2มันจ่ายไม่ออกตอน ulti เลย รู้สึกว่าต้อง
หลบไปแม่จะเดิน
แก้ไขโดยการที่เรา เว้นระยะเวลามานิดนึงนะ แล้วค่อยกด skill 2
An enemy has been defeated.
มัน หนักจริงว่ะ ความเร็วการ combo เวเลสเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่สามารถเข้าได้แบบ
ไปแม่จะเดิน
จะว่ายังไงดีเฮ้ยเอ้า
อ๋อ
อะไรของมึงเนี่ย ตายนะเฮ้ย ยำมา
นี่เหรอ
มันเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างที่ใช้เวลา combo ได้ค่อนข้างเร็วนะโดน nerf มาอย่างนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับผม พี่ลีมันน่า nerf ตรงไหนวะมัน nerf คิกซี่เดี๋ยววะ แถม patch หน้ามัน buff ด้วย อะไรของ GM วะ buff ซะแบบว่า skill 2จ่ายง่ายขึ้นกว้างขึ้นเยอะเลย แถม ulti แรงขึ้นอีกขอร้อง โอ้ของเวฟมันไม่มี Boomstick ด้วยนะแต่มันเอาเราต้นเกมเมื่อกี้ 2,000 เลย
ถ้ากล้าก็เข้ามา กลิ่นของชัยชนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปล่อย dark ที่เลนล่างเลนล่างก็ โดนซะ เมื่อกี้นี้ buff ฟ้ามันล้มนะผมเลยเดินมาเช็คดูสุดท้ายอยู่ด้วย warp ไหม warp อีกแล้ว <laughs> รอ skill หน่อย ย่ำหม่อมนะไม่โดนวะ ตีธรรมดาไป
สัมผัสแห่งความเจ็บปวด
แต่โดยรวมนะผมว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะแค่ combo มันจะจ่ายช้าลงแค่นั้นเอง นี่ไงมันจ่ายไม่ออกเห็นไหม ต้องรอระยะเวลานิดนึง ปกติผม3 2 1แล้วแบบมันจะจ่ายไปเลยนะอันนี้คือแบบ skill 2ไม่ออกแล้วมาออก skill 1แทนแสดงว่า นี่มันต้องประมาณนี้
แน่จริงก็เข้ามาสิ
เขียวไป เอาลด cooldown นะผม อันนี้ผมเล็งรอนะเผื่อเขาจะเดินเข้ามากันป้อมอะไรอย่างนี้
ตายซะพลัง
เอ้ยจ่ายดิ เอ้า
Your team has destroyed a tower.
เขา ulti พอดี เราปั่นเอาลด cooldown ไปนะผมตอนนี้เวเลสไอ้เจ้าอารัมยังไม่มีล็อกนะ
Team has destroyed a tower.
ย่ำหม่อมไป ปั่นไม่โดนเลยวะ
An enemy has been defeated.
พลาด เล่นพลาดเยอะเลย late game แต่โดยรวมแล้วเวเลสก็ยังเล่นได้ครับแต่อาจจะเล่นยากขึ้นนิดนึงโดยที่ skill 2นะ3 2 1 combo นะ ผมว่าต้องกด skill 2ย้ำๆก่อนนะแล้วค่อยเล่น
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
แบบ skill 3แล้วก็2 2 1 อะไรเงี้ย กดย้ำๆ2ทีน่าจะทันเวลาพอดีนะ อ่ะประมาณนี้ผมว่าได้ 3 2 2 1 combo ใหม่ <laughs> โดยที่กด skill 2 2ทีมันจะเป็นการแบบยังไงดี ไม่ให้เราไปพลาด3 2 1แล้วก็จ่ายออกแค่ skill 1อะไรเงี้ย กด3 2 2 1น่าจะเล่นได้พอดีเป๊ะเลยเวลาระยะเวลามันเอาออกไปประมาณนั้น เกมนี้ก็20ดาวพอดีนะครับผม โดยที่ก็ขอขอบคุณคุณเวเลส top 4ด้วยนะครับที่ให้ยืม set item ผมก็นำมาปรับใช้นิดหน่อยสำหรับตานี้ให้มันเหมาะกับการเล่นนะครับผม
ไม่มีอะไรจะมาหยุดข้าได้
ขออนุญาตขโมยนะ <laughs> โดยที่ผมก็ไม่ได้เล่นเวเลสนานนะผมก็เลยแบบต้องไปส่องดูกันว่า top เซิร์ฟเขาเล่นพลังแฝง item ประมาณไหนกันนะเดี๋ยวที่ rune ก็จะใช้เป็น rune จอก่อ100นะครับ ไอเซต item พลังแฝงก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ โดยที่ item กับพลังแฝงเนี่ยผมจะแปะไว้ให้หน้าคลิปนะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับทุกคน